Mind&Nat
เออโอ้
วายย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 าย
โอ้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 
วาย
เอ๊ะ เออ บันนี่เธอจมน้ำเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย โอ้
ฮะ เออก็บันนี่จมน้ำ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยทำไมรอบนี้เธอตกลงมาในน้ำเลยน่ะ
มาถูกจับมาในเขาวงกตอีกแล้วไม่รู้มันสุ่มตัวสปอนเราอะชายเกิลเฮ้ยดีนะวันนี้ว่ายน้ำเป็นนะไม่งั้นสำลักน้ำซีแงแกในน้ำเลย
โอ้ยเมื่อกี้ฉันก็เห็นเธอเหมือนจะสำลักน้ำแล้วดีนะเธอขึ้นมาทันน่ะ
ใช่ฉันมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจชายเกิลฉันว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอว่าตัวสัตว์ประหลาดตัวไหนเนี่ยโผล่ออกมาฉันว่าเราวิ่งในเขาวงกตกันเลยดีกว่าไปสามสองหนึ่งไป
ว่าไง เฮ้ยมันก็ดีนะบันนี่เรารีบชิ่งเข้าไปในเขาวงกตก่อนที่สัตว์ประหลาดจะมาเราก็จะรอด
อย่า ว้า เร็วชายเกิล
ฮ่าทีนี้เราไม่ต้องรอแล้วเออเธอนำก่อนเลยบันนี่
ไปนำ ถูก บันนี่นำเหรอถ้าบันนี่นำก่อนชายเกิลนำทีหลังเหรอเอาบันนี่นำแล้วชายเกิลนำต่อ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง อ่ะฉันก็นำแล้วอ่ะเธอตามเลย
ดีมากชายเกิลให้ตายเถอะ
<laughs>
ไปรีบไปดีกว่าชายเกิลก่อนที่สัตว์ประหลาดมันจะมา
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องมามัวเสียเวลาอยู่ข้างนอกเขาวงกตแล้วแหละรีบไปให้ถึงจุดหมายปลายทางกันดีกว่า
จริงด้วยชายเกิล ใช่ใช่เธอคิดว่ารอบนี้เนี่ยสัตว์ประหลาดตัวไหนจะโผล่ออกมาทุกคนคิดว่าสัตว์ประหลาดตัวไหนจะโผล่ออกมาทายกันสิ
ใช่ถ้า
แต่บันนี่คิดว่าว้ายก็กระโดดแล้ว
โอ
ชายเกิลมาแล้วว้าว ให้ตายเถอะไม่ต้องเดาแล้วทุกคน
ไม่ทันแล้วนะ
เรารู้แล้วตอนนี้สัตว์ประหลาดตัวไหนออกมาน่ะ
เจ้าจระเข้ Monty ไงล่ะ
แล้วทำไมมันถึงหางขาดล่ะชายเกิล
ขาดไปครึ่งตัวเลยไม่ใช่แค่หางเลยบันนี่
วายวันนี้หล่นอีกแล้วเฮ้ยเพื่อนๆดูสิทุกคนไฮยาละกา
เมื่อกี้มันเจ้า Monty นี่แต่ว่า Monty ไม่ได้มาในลักษณะที่ดูเท่เหมือนเดิมนะมันมาลักษณะตัวขาดไปครึ่งหนึ่งเลยนะบันนี่
จริงด้วย
เออบันนี่เหมือนเธอกินอะไรอยู่ในปากนะ
ชายเกิลเธอรู้ได้ไงเนี่ยวันนี้แอบขนมขบเคี้ยวไว้กินคนเดียวเนี่ย
โอ้ยเสียงเธอมันเปลี่ยนไปนะเธอมันมีพิรุธ
ไอ้ตายชายเกิลฉันยอมก็ได้เอาไปเลยเอาไปกินด้วยเลย
เอ๊ะไอ้กินด้วยกินด้วยกินด้วย อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยฉันจะว่า
โอ้ยแต่เพื่อนๆดูสิทุกคนเมื่อตะกี้เนี่ยเจ้า Monty ตัวขาดแขนขาดไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาแล้วถ้าเราเดินในเขาวงกตแถมยังมีจระเข้ตัวขาดแบบนี้ตามล่าเราอยู่หูยแค่คิดก็สยองแล้วว่าชายเกิล
ใช่ชายเกิลกับบันนี่ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยกดไลค์ให้ชายเกิลกับบันนี่หน่อยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ไปถึงหอคอยทีเถอะ
สาธุส่วนใครยังไม่กด Subscribe นะอย่าลืมกดตัดตะไคร้ให้ด้วยเฮ้
เออเออไม่ใช่ตะไคร้ตะไคร้ไม่ต้องตาบไม่ต้องจับ
เอา ตายเถ ให้ตายแต่ชายก็วันนี้ว่าเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่มันจะเกิดอาเพศเอ๊ะ
เฮ้ยวันนี้ฉันว่าอาเพศกำลังจะเกิดแล้วรีบไปกันดีกว่า
รีบไปกันดีกว่าว่า
เฮ้ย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 ตาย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 
ชายก็เอาแล้วอาเพศมาแล้ว
เฮ้ยบันนี่
วิ่ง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 โอ้โหอยู่ๆว้าย นี่พอดีเลยชายก็เธอเห็นไหมเมื่อตะกี้ว้าย ให้ตายเถอะอาเพศพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะหุ่นยนต์ Monty มันดึงดูดสายฟ้าพวกนี้
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยอุ๊ยฉันหล่นแล้วนะบันนี่
อ้าวชายเกิล โอ้ชายเกิลมันอยู่ข้างหลังเธอ
เฮ้ยจริงเหรอไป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 ทางไหนอะ
วิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งว้า
โอ้
ยบันนี่ช่วยบันนี่ช่วย
บันนี่ฉันยังไม่ทันได้วิ่งเลยฉันไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
เมื่อกี้มันอยู่หลังเธอน่ะไปเร็วเราต้องรีบไปให้ถึงหอคอยชายเกิลเธอนี่มันให้ตายเถอะตัวก็หนักกินเยอะนะเนี่ยกินแถมกินขนมฉันไปอีกเธอเห็นมันบ้างเปล่าช่วยดูหน่อย
เฮ้ย เอ
ช่วยดูหน่อย
หุ้ยมันกำลังมาแล้วบันนี่ฉันเห็นมันแล้วมันอยู่ใกล้เธอขึ้นทุกทีแล้วอุ้ยมันกำลังตามเธอ
โอ้วิ่งสิวิ่ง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 
มันอยู่ข้างล่าง อุ้ยตอนนี้มันตามเธอไม่ทันแล้วเร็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 วว้ายบันนี่เธอหล่น
บันนี่หล่น ชายเกิลช่วยดูด้วยบันนี่ต้องวิ่งไปทางไหน
วิ่งตรงมาเลยตรงมาเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอามาเลย
ตรงไปเลยเหรอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ให้ตายเถอะ
มามามาโอ้โอ้มันกำลังตามเธอมาแล้ว
ชายเกิลบันนี่ได้ยินเสียง มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่นะบันนี่ว้า
อุ้ยว้าทางตันชายเกิล
ย
ช่วยดูด้วยสิเฮ้ยเสียงมันใกล้
โอ้ยมันมาหลังเธอแล้ว
ดึง
โอ้
ดึง
เฮ้ยบันนี่อย่างกับเธอเล่นอะไรนะบันจี้จัมป์เหรอ
ดึง ใช่บันนี่ต้องซ้อมกระโดดไว้ชายเกิลเผื่อเจ้าจระเข้มาแล้วจะมากัดบันนี่อีกรอบบันนี่ไม่ยอมให้กัดหรอกเพราะบันนี่เป็นกระต่ายบันนี่จะกระโดดสูงๆเอาไว้ก่อน เพื่อความอยู่รอดของบันนี่และชายเกิลเธอมีวิธีการเอาตัวรอดยังไงบ้าง
วิธีการเอาตัวรอดของฉันน่ะเหรอบันนี่ฉันก็จะวิ่งหนียังไงเล่า
ชายเกิลฉันว่าเธอต้องควรวิ่งหนีแล้วนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอเห็นมันแล้วน่ะเธอเห็นมันที่ไหน่น่ะเฮ้ยฉันรีบวิ่งหนีก่อนดีกว่า
ใช ฉันเหมือนฉันเห็นมันอยู่ในน้ำได้ไงมันโผล่มาจากในน้ำแล้วชายเกิลมันไปหาเธอแล้ว
ว้าย ว้าย ว้ายทำไมมันตามล่าฉันล่ะฉันวิ่งหนีเข้ามาในเขาวงกตแล้วบันนี่ฉันเออช่วยฉันด้วย
ชายเกิลมันวิ่งไล่เธอในเขาวงกตแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ย
จริง
เฮ้ย
ชายเกิลไปไหนแล้วเนี่ยตอนนี้มันนี่ตามไม่ทันแล้วมันนี่ต้องกระโดดส่อง
เธอเห็นฉันไหมเธอเห็นฉันไหม
เอ๊ะชายเกิลอยู่ไหนอุ้ยชายเกิลเธอเดินกลับไปข้างหน้า
อ้าวจริงเหรอฉันก็ว่าฉันเกาะกำแพงไปนะแต่ฉันวิ่งผิดทางเหรอบันนี่
ผิดทางชายเกิลตายเถอะ
โอ้โอ้บันนี่เธออยู่ตรงไหนน่ะ
นี่ไงชายเกิลฉันเห็นเธอแล้ว
ว้ายฉันก็เห็นมันแล้วด้วยแหละ
โอ้ยชายเกิล
ตายตายแล้ว
เยอะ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 
โอ้บันนี
บันนี่มาแล้วบันนี่มาช่วยชายเกิลแล้ว
่ ไหนเธออยู่ตรงไหนฉันหยุดดูเธอตรงนี้ฉันจะเสียเวลาไหมเนี่ย
ไปเร็วเร็วชายเกิลข้างหลังข้างหลังเร็วสิ
เอา โอ้ยเมื่อกี้โอ
อุ้ยชายเกิลข้างหลังเธอ้
ย
ไง บันนี่กระโดดหลบว้า วันนี้กระโดดหลบ
มันมาหาฉันแต่ละทีฉันไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะ
เรารีบเกิดเร็วบันนี่รออยู่ที่เกิด
วันนี้ฉันก็เกิดใหม่แล้วรีบหนีกันเถอะหือ
ชายเกิล ฉันว่าเรา วิ่งในเขาวงกตเราคงวิ่งไม่ทันมันนะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีน่ะ
ชายเกิลมาอีกแล้ว
โอ้มันเข้าชาร์จตัวชายก็ไวมาก
ชายเกิลเธอต้องกระโดดเหมือนฉันว้าตายกลางอากาศ
เอ้า โอ้ยมันเป็นจระเข้หุ่นยนต์ที่โหดมากเลยนะ
ใช่โหดสุดในบรรดาที่เราเคยวิ่งในเขาวงกตแล้วนะชายเกิลรีบมาตรงนี้หน่อยนิ้ว
บันนี่ เอา เธอไปอยู่อะไรในน้ำน่ะ
ชายเกิลที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
เอ๊ะแล้วเธอจะไปอยู่ในที่ที่อันตรายทำไมในเมื่อที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดน่ะ
ขอโทษฉันพูดผิดทุกคนบันนี่พูดผิดบันนี่ขอโทษนะเพื่อนๆให้ตายเธอชายเกิลเธอเคยดูไปเที่ยวแต่ฉันมัน
เอิมฉันฟังเธอไม่รู้เรื่อง
<laughs> บันนี่จะบอกว่าเคยไปเที่ยวบ่อจระเข้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยบันนี่
เราต้องสร้างสถานการณ์เนี่ยรอบเขาวงกตเนี่ยให้คล้ายๆกับบ่อจระเข้ฉะนั้นแล้วนี่วิธีการที่เราจะจับจระเข้ได้เราต้องตกจระเข้การที่เราจะตกจระเข้ได้เราก็ต้องมีบ่อในบ่อก็ต้องมี
ฉัน มีอะไรเหรอ
ชายเกิลเธอเงียบมากเลยเธอไม่ช่วยทำมาหากินเลยในบ่อก็ต้องมีน้ำสิชายเกิลการที่เรามีน้ำแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเกาะกลางบ่อการที่เราจะไปถึงเกาะกลางบ่อได้เร็วๆเราก็ต้องว่ายน้ำว่ายน้ำเพื่อที่จะมาหาเกาะกลางบ่อชายเกิลแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาอยู่บนเกาะกลางบ่อแล้วเราก็เอาเหยื่อเนี่ยล่อจระเข้บันนี่ว่าเราใช้ไก่ในการตกเหยื่อได้ด้วยนะเอ๊ะตกจระเข้สิแต่ว่าการที่จะเช็คว่าเหยื่อมันโอเคหรือเปล่าบันนี่ก็ต้องชิมดูก่อน
โอ้
อันนี้ใช้ได้
เอบันนี่ฉันว่า
อันนี้ก็ใช้ได้
เออนี่เธอถ้าจะชิมหมดแล้วนะนี่นี่นี่บันนี่ฉันนะก็เคยไปเที่ยวฟาร์มจระเข้นะบันนี่แล้วเขา
โอเคสองอันนี้ใช้ได้ แล้วอันนี้จะใช้ได้ไหม อะไรนะ เป็นไงบ้างชายเกิล
ฉันเคยเห็น
ไก่ชิ้นนี้ใช้ได้แฮะ
คุณครูจระเข้นะที่แบบชอบเอาหัวไปสอดในปากนะแล้วเขาก็จะมีของรางวัลให้จระเข้เป็นไก่ แต่เป็นไก่สดนะไม่ใช่ไก่สุกแบบนี้
ไก่สดเหรอชายเกิล การที่เราจะไก่สดออกมา มันดูไม่ทารุณกรรมไก่ไปหน่อยเหรอ
ฉันว่ามันทารุณไปอะเราใช้ไก่สุกก็ได้ บางที
ได้เลย
มันอาจจะ
บันนี้ว่าเราไม่ควรใช้ไก่ เราอาจจะใช้ชายเกิลก็ได้นะ
เอ็มใช้ไชเกิลไม่ดีนะ
ชายเกิลฉันว่าเรารีบตกจระเข้ด้วยไก่เถอะ
มันจะเป็นยังไงต่อไปนะเธอว่านะ
ไม่รู้ว่าชายเกิลฉันว่าเราก็ต้องจับตาดู เอ๊ะเอ๊ะบันนี้ได้ยินเสียง โอ้เฮ้ยมันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยชายเกิล
เอ๊ะ เธอตกได้หรือยังน่ะ
ยังชายเกิลเอ๊ะไก่
เหมือนเรามานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเลยเนาะบันนี่
ใช่แต่ไม่ได้ยินเสียงนะชายเกิลฉันว่าต้องมีผู้เสียสละลงไปดูว่าเหยื่อเนี่ยจะมากินเหยื่อเราหรือเปล่า
ใครกันนะ
ก็ต้องเป็นชายเกิลอยู่แล้ว
เป็นฉันเหรอ
ถ้าบันนี่ไปเนี่ยทุกคนจะไม่เห็นมุมมองของบันนี่แต่จะเห็นบันนี่เสียชีวิ
เฮ
เออต้กใจนู่นนู่นนู่นมันปีนไปนู่นแล้วชายเกิล
ย โอ้ โห เว้
มันอยู่นั่นแล้ว
ย มันกำลังมาแล้วบันนี่อุ้ยบันนี่เธอจับ
อุ้ยมันดิ้นดิ้น
เอ้ยบันนี่เธอจับมันได้
บันนี่จับมันได้แล้วอุ้ยมันดิ้นใหญ่เลยมันดิ้นใหญ่เลยชายเกิลโอ้ดิ้นดิ้นดิ้น
โอ้ ย
โอ้ดิ้นดิ้น
ว้ายบันนี่โอ้
ว้ายล่วงล่วงหลุดมือว้า
โอ้โอ้จับโอ้จับไม่ทันนะ
มันว่ายน้ำได้ด้วยนะชายเกิลดูสิ
โอ้ยฉันว่าเนื้อเราสองคนน่าจะอร่อยกว่าเนื้อไก่แหละดูสิเราไม่กินไก่นะ
จริงด้วย ชายเกิลฉันว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วรอบนี้เรารีบวิ่งเลยดีกว่า
รีบไปกันเถอะไปให้ถึงหอคอยสักที
เย้ ชายเกิลมาเร็ว
เฮ้ยฉันกำลังไปเอ๊ะเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
วิ่ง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 
เธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
วิ่งไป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 
ปึ๊บปึ๊บ
วิ่ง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  เร็ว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 ชายเกิลเธอวิ่งเก่งมากเลยนะ
เธอเห็นฉันไหมเธอเห็นฉันไหม
ไปไปไป
โอ้เธอชมฉันฉันถึงกับหล่นเลยนะหล่นโชว์นะบันนี่
แล้วชายเกิลไปหล่นตรงไหนล่ะชายเกิลเราต่างคนต่างวิ่งเลยดีกว่าไม่งั้นเราจะโดนมันจัดการ
โอ้ ว้ายจระเข้มาแล้วจระเข้ตามฉันมาจระเข้ตามฉันมาบันนี่จระเข้ตามฉันมาแล้ว
จระเข้อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังฉันอยู่ข้างหลังฉันฉันไม่สามารถหันหลังไปได้ถ้าฉันหันไปนะมันจะเสียเวลาและทำให้มันตาโอ้
อุ้ยนี่ไงมาดิเจอชายเกิลแล้ววิ่งสิวิ่งอย่าหยุด
เอาฉันเจอเธอแล้วว้าย
stun สิเร็ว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 
วิ่งอยู่ไหนนะ
มันมาแล้
อ้าวหลงกันอีกแล้วมันตามเธอไปแล้วเหรอบันนี่
ว ไม่รู้ชายเกิลฉันวิ่งต่อแล้วล่ะโอ้ยรีบเข้าเขาวงกตก่อนเลยใครถึงหอก่อนขอคอยก่อนคนนั้นก็มีสิทธิ์รอดชายเกิล
จริงด้วย เราต้องรีบไปรีบไปจุดมุ่งหมายเราคือหอคอย
บันนี่ถึงทางเข้าหอคอยแล้วโอ้โหแต่บันนี่ไปรอข้างบนก่อนนะ
เฮ้ย บันนี่ ฮะเธอถึงทางเข้าหอคอยแล้วเหรออย่าบอกนะว่าฉันหลงฉันหลงหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้น่ะ
เร็วเร็วชายเกิลรีบมาเร็ว บันนี่เตรียม เร็วบันนี่เตรียมลังมากั้นไว้แล้วเร็วชายเกิลเร็ว
โอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันหลงในหอคอยนี้แล้วน่ะตอนนี้ไม่ใช่หลงในหอคอยสิหลงในเขาวงกต อุ้ยให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
จะมาทันไหมเนี่ยชายเกิล
ให้ตายเถอะเธอไม่เห็นฉันเหรอ
ว้าชายเกิลเธอโดดตามมาติดๆเลยวิ่งสิชายเกิล
โอ้
มา ชายเกิลเธอโดดตามมาติดๆเลยรีบเร็วขึ้นขึ้นเขาวงกตขึ้นเขาวงกต
ย อ๋อขึ้นหอคอยขึ้นหอคอย
อุ้ยมันตามมาติดๆเลยชายเกิล
ว้ายจริงเหรอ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 
เร็ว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  นั่นไงมันตามชายเกิลมาติดๆเลยดูสิ
ว้าว ว้าวฉันกำลังรีบขึ้นฉันกำลังรีบขึ้น
โอ้ โห
ฉันขึ้นมาแล้วว้าว
ของมาขวาง เอาของมากั้น
มานี่
โอ้
ว้า
ว้าชายเกิล มา
ย
ว้าบันนี่รอด
อุตส่าห์ขึ้นมาได้แท้ๆ
เย่บันนี่รอดชายเกิล เย
โอ้
่
ในที่สุดเราก็มีผู้ชนะในเกมนี้แล้ว
ใช่ กลับบ้านกันเถอะ game master ส่งบันนี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้
อุ๊ย โอ
เออ้ อันนี้ไม่ใช่การส่งบันนี่กลับบ้านที่ถูกวิธีนะ
เอ่ม <laughs> อันนี้ส่งกลับบ้านเกิดเลยนะ
<laughs> จริงด้วย